ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน หรือคนที่เกิดเวลา 18 นาฬิกาของวันพุธจนถึงเวลาตี 5:59 น.ของวันพฤหัส ดวงในช่วงสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม เรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วงนี้คุณจะเป็นคนใจบุญใจกุศลใจกว้างใจดี มีน้ำใจอยากแต่จะทำบุญสร้างกุศล แต่จะมีปัญหาที่เกิดจากลูกหรือหลานหรือบริวาร ได้ยินข่าวไม่ดี เจอสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี แล้วจะมีเรื่องเสียเงินก้อน ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังในทุกเรื่อง เรื่องเงินของเรื่องการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน มีคนคอยช่วยเหลือทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และคุณเองต้องแสดงน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นด้วย จะมีคนมากวนใจทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจ อาจเกิดจากลูกค้าหรือลูกน้องหรือบริวาร จึงต้องทำงานด้วยความอดทนอดกลั้น จนบางครั้งงานที่คุณทำคุณก็ท้อใจจนอยากจะถอดใจ ในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน จะมีคนมาขอหยิบยืมเงินทอง หรือขอความช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษา จะมีเรื่องเสียเงินหรือหมดไปกับเรื่องของลูกหลานและบริวาร สถานการณ์การเงินยังไม่น่าไว้วางใจ จะมีแต่เรื่องเสียเงินค่าใช้จ่ายเยอะ ต้องรัดเข็มขัดให้มากๆ อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ในเรื่องของความรักคนโสดของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ระวังจะถูกเป็นตัวเลือก หรือคุณเองก็กำลังจะเลือกอยู่ ว่าจะคนไหนดี ถ้ามีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาจะก่อเรื่องไม่ดีหรือนิสัยไม่ดี สำหรับคนมีคู่ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ไม่คุณก็คนรัก มีความรู้สึกว่าแฟนไม่รักหรือไม่แคร์กันไม่เอาใจใส่กันหรือให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่า จะมีปัญหาที่เกิดจากลูกที่ต้องช่วยกันแก้ไขจัดการ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้เงิน คุณกับคนรักอาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจกันบ้างแต่ก็เล็กน้อย แต่หนักใจเรื่องของปัญหาการเงินร่วมกันมากกว่า ในเรื่องของสุขภาพระวังเจ็บตัวเพราะความประมาทเลินเล่อ จะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแผ่นหลังและขาเข่า ในเรื่องของโชคลาภจะมาจากการไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล และจะมาจากการทำบุญกับคนลำบากยากจน สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์แบบมีค่าครู แอดไลน์ทักไลน์อาจารย์มานะคะ ไลน์อาจารย์อยู่ใต้โปรไฟล์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ